เพื่อที่จะเผยแพร่นำเสนอกิจกรรมและผลงานเด่นของมหาวิทยาลัยนะครับโดยเน้นการประชาสัมพันธ์เชิงรุกให้นักเรียนนะครับที่อยู่ในชั้นมัธยมปลายนะครับได้รู้จักว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้มีอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็เป็นที่เข้าใจอันดีว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นมหาวิทยาลัยทางด้านการเกษตรนะครับแล้วก็ยังส่งผลต่อเนื่องถึงเรื่องของการตัดสินใจของนักเรียนที่จะมาเรียนในมหาวิทยาลัยแม่โจ้
เปิดฟาร์มเพื่อเป็นการ ให้ พี่น้องประชาชนเข้ามาดูนะครับมหาวิทยาลัย เช้านี้ก็เช่นเดียวกันนะจริงๆต้องเปิดประมาณ 9:30 น.ไม่ว่าจะเป็น Open Farm Open House นะครับของมหาลัยแม่โจ้ในกิจกรรมตรงนี้จริงๆแล้วเราอยากจะเชิญพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะศิษย์เก่า ของมหาลัยแม่โจ้ให้กลับมาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วเปิดโฉมมหาวิทยาลัยแม่โจ้สู่คำว่า Innovation กับนวัตกรรม ดังนั้นคือสิ่งสำคัญที่เราจะกับท่านผู้อำนวยการรายงานไปเมื่อกี้เรามีทั้งหมด8ฐานเรียนรู้นะครับ8ฐานเรียนรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่จะต่อยอดนวัตกรรมต่างๆประเด็นที่ผมอยาก
เรียนเชิญครับ เอาละครับตอนนี้นะครับโดรนนะครับได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นโดรนเพื่อการเกษตรนะครับในการพ่นน้ำนะครับและก็ในการหว่านปุ๋ยได้นะครับหว่านยาได้นะครับพร้อมกับครับ นี่ก็เป็นถึงนวัตกรรมนะครับของคณะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
มา ทีมไลท์จะมานี่
คำว่าการ